คิดถึงกันไหม
รายการคิดถึงกันไหมวันนี้จะขอพาคุณผู้ชมย้อนไปถึงเรื่องราวในยุคหนึ่งที่มีนางเอกชื่อดังเกิดขึ้นในวงการละครแจ้งเกิดจากละครเรื่องคู่กรรม
ดีใจที่เห็นคุณ
ฉันต้องมาค่ะ
เรากำลังพูดถึงกวางกมลชนกนางเอกแสนหวานที่รับบทอังศุมาลินคู่กับโกโบริในยุคนั้นอย่างเบิร์ด ธงไชยแม็กอินไต ชีวิตในวงการละครของกวางกมลชนกเดินทางไปอย่างต่อเนื่องจนพบพระเอกมาสุขุมอย่างน็อตนุติเขมโยธิน และในที่สุดก็กลายเป็นพระเอกนอกจอของเธอด้วยนั่นเอง ทำให้ทุกวันนี้ชีวิตที่ห่างหายวงการไปคือการทำหน้าที่แม่บ้านและจัดการครอบครัวอันแสนอบอุ่นทั้งการดูแลสามีและลูกที่น่ารักอย่างน้องเน็ตและน้องเนย วันนี้รายการคิดถึงกันไหมจะย้อนเวลากลับไปทำความรู้จักกับนางเอกคนนี้อย่างลึกซึ้งตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจนถึงการมีชีวิตครอบครัวเอาเป็นว่าไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับไหนแน่ค่ะ แล้วก็รายการคิดถึงกันไหมนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเจอเจอกับหลายคนที่คุณคิดถึงในอดีต โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคลับของนางเอกในดวงใจตลอดกาลอย่างพี่กวางกมลชนกนั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคิดถึงแล้วก็คงอยากรู้เรื่องราวว่าตั้งแต่ตอนเข้าวงการมาจนถึงชีวิตในปัจจุบันเลยทีเดียวนะคะ ตามหน่อยแน่เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการคิดถึงกันไหมนะคะพาคุณผู้ชมมาเจอนางเอกอีกหนึ่งคนที่หลายคนบอกว่าคิดถึงจังเลย ไม่อยากบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นอีกวันที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าได้นั่งอยู่ใกล้อังศุมารินที่คุณแม่บอกว่าตอนเด็กๆนี่โอ้โห ชมว่าสวยมากๆจริงๆได้อยู่ใกล้ๆจะบอกว่าสวยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่กวางกมลชนกนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่กวางสารภาพว่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ก่อนอื่นเนาะคิดถึงกันไหมเราก็ต้องคิดถึงย้อนไปนิดนึงพี่กวางในอดีตเลยเอาเป็นว่าวันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนพี่กวางตั้งแต่สมัยตอนที่พี่กวางแบบโด่งดังจนถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่ก็อาคุณแม่อาจจะบอกว่าโอ้โหพี่กวางนี่แต่ก่อนดังมากๆจะได้รู้จัก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> คุณแม่บอกเลยเหรอ คุณแม่บอกเลยเหรอ พี่บอกก็ได้
ไม่ อ่ะพี่คุณคุณพี่บอกมาอ่ะแต่ว่าขอพูดถึงเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยต่อให้เป็นแฟนพันธุ์แท้อาจจะไม่รู้
ค่ะ
ว่าจริงๆพี่กวางกมลชนกเนี่ย
ค่ะ
เหมือนว่าจะมีอีกชื่อหนึ่งที่ทีมงานเก่งมากไม่รู้ว่าไปหามาได้ยังไงในหนังสือ Student of the Week แล้วก็บอกว่าเออนี่ไงกัมมาลา
กมลากมลทิติ
กัมมาลาก็ ก็เลยแอบงงๆนิดนึงว่าเขาเขียนผิดหรือว่าพี่กวางยังไงคะ
คืออันนี้เป็นหนังสือ Student Weekly นะคะ ถ้าเกิดเด็กนักเรียนสมัยเดียวกับพี่กวางเนี่ยต้องรู้จักเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ
ค่ะ มี เดี๋ยวนี้ก็มี
อ๋อรู้จักเหรออ๋อยังอยู่เหรออ๋อโอเค
ไม่มี มี ยังอยู่ยังอยู่
เป็นเป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่เขาให้นักเรียนได้อ่านภาษาอังกฤษกันนะคะ
อ่ะอ่ะ ค่ะ
ก็เป็นเกียรติมากตอนนั้นได้ลง Student of the Week
ค่ะ
เป็นนักเรียน
นักเรียนเรียนดีเด่นแล้วทำไมถึงกัมมาลานี่คือเป็นชื่อ
ดีเด่นประจำสัปดาห์ กมลาเนี่ยคือเป็นชื่อที่เกิดมาแล้วชื่อนี้นะคะโกมลทิติคือนามสกุลเดิมนะคะ
ค่ะ
พอแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเขมะโยธิน
อืม <laughs> เอ๊
พี่น็อตนะคะเอ่อจริงๆคือกมลาแล้วก็พอดีตอนคุณพ่อเสียเนี่ยตอนนั้นก็จิตใจไม่ค่อยสบาย
ใช้คำว่าผู้ชายคนหนึ่งอืมค่ะ ค่ะ
ก็มีแต่คนทักว่าเออกมลาเกิดวันจันทร์มีสระอาเนี่ยไม่ดีนะเป็นกาลกินีค่ะ
อืม
ก็ก็เลยไม่สบายใจช่วงนั้นคุณแม่ด้วยก็เลยเปลี่ยนก็เอาสระอาออกเขาบอกสระอาไม่ดีเอาออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นชนกนึกถึงคุณพ่อคุณพ่อชนกแปลว่าพ่อก็เลยกลายเป็นกมลชนก อันนั้นคือก่อนที่จะเข้าวงการ
อ๋อ แต่ว่ามีอันนึงคือเขาบอกว่านี่ค่ะเตรียมมาเป็นกีตาร์
อะไรคะ <laughs> ไม่ได้เรียนเลย
นี่เดี๋ยวก่อนพี่กวางพี่กวางทำกิจกรรมต้องมีดนตรีไหมดนตรี
จริงๆพี่เล่นจะเข้
จะแค
พี่เรียนดนต่รีไทย
ไทยอันนี้ก็คล้ายๆอยู่นะนี่ไงเห็นไหมนี่ไม่
อันนี้เนี่ยกีตาร์อันนี้เขาเรียกกีตาร์
กีตาร์ไม่ใช่จะแค่อะกีตาร์
กีตาร์เนี่ยคืออยากเรียนอยากเล่นเป็นคือตามภาษาวัยรุ่นนะคะตอนอยู่มสามอายุสิบสามสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ยก็อยากเล่นกีตาร์แต่ว่าก็ไม่ได้เรียน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเก็บตังค์ซื้อกีตาร์แต่อันนี้ไม่ใช่ของพี่นะที่ของตัวเองเนี่ยยังอยู่เลยยังมีที่บ้าน
ตัวนั้นตัวที่ตัวแรกที่ซื้อ
ที่ซื้อเก็บตังค์กว่าจะซื้อได้แล้วคุณพ่อช่วยสมทบ
ค่ะ
แล้วก็หัดเองดีดเองเพราะครูพักรักจำเห็นคนนู้นคนนี้เล่น
ไม่ได้ไปเรียน
ไม่ไม่เคยเรียนค่ะพี่ไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไม่เล่นนานมากแต่เรามีภาพนะคะนี่ไงมีภาพเป็นหลักฐานว่าสมัยตอนที่เรียนราชินี
อันนี้วัยรุ่น อันนี้ใช่
อันนี้ประมาณมอะไรคะ
อันนี้มสามมสี่ละ
มสี่อันนี้คือแสดงที่ไหนพี่
ชุดนี้มสี่ละอันนี้อันนี้คือที่ห้องห้องนอนค่ะคือเล่นอยู่ในห้องนั่นแหละก็อย่างที่คนไม่รู้คนยุคนั้นก็อาจจะเคยเห็นบ้างกวางไปถือหิ้วกีตาร์ไปออกรายการวิทยุอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่แต่ว่าหนูยังไม่เคยเห็นเลยพี่กวางเนาะนิดนึงนะเนาะ
เกิดไม่ทันใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าลืมหรือยัง
โอ้โหไม่เคยเรียนแต่ว่าชอบเองเก็บตังค์ซื้อเองแล้วก็เรียนเรียนด้วยตัวเอง
คือคือ ชอบเองหัดเองหัดเอง ขอโทษนะคะเล่นกีตาร์ต้องขอขอข้างนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันไม่ถนัด
ต้องตรงนี้โอ้โห
แต่ว่านิ้วก็ไม่ค่อยด้านแล้วเดี๋ยวนี้เล็บก็ยาวเดี๋ยวนะคะเอาเพลงอะไรดีอะ เพลงนี้นี่พี่ส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์ร้องในหนังตอนที่เป็นวัย
ค่ะ โอ้
กวางเป็นวัยรุ่นเท่านี้แล้วก็ดูหนังเรื่องนี้นะคะ
ย อ๋อแล้วตอนนั้นเล่นเพลงนี้ป่ะ
อันนี้อันนี้คือนึกออกเดี๋ยวนี้ว่าคอร์ดมันไม่ยากนะพอจะจำได้ ตัดใจไม่ลงโอ้เอ๋ยหัวใจ ทำไฉนถึงจะลืมเขา เขาไม่รักเราอุ้ยร้องได้ด้วย
คุณแม่เคยเปิดอะไรอย่างเงี้ย
จะมัวเศร้าอยู่ทำไม เขาเคยบอกรักเรา แต่เขายังเปลี่ยนใจ เขาไปมีคนรักใหม่ ทิ้งเราให้อยู่คนเดียว
อื
อย่าเดี๋ยวหลับ <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้
ม เจ็บไหม
นานแล้วเจ็บค่ะไม่ได้เล่นนานแล้ว
ที่ ไม่ ครั้งสุดท้ายที่ได้จับกีตาร์ตอนประมาณ
เออเขาสุดท้ายก็จับกีตาร์ส่งให้ลูกชายไป
หรอ
ไปโชว์ <laughs> ลูกชายตอนนี้เล่นเรียนกีตาร์คลาสสิก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึงคือจะบอกว่าแหม คือ นางเอกที่ไม่ได้ว่าอยู่ในบทบาทของนักแสดงก็ดูเป็นนางเอกที่เรายังแอบหลงรักไปด้วย
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะจริงๆเวลาพี่เล่นกีตาร์เอ่อในวงพี่พี่ก็ไม่ได้นั่งอย่างเงี้ยนะพี่ก็ยืนใส่เล่นกีตาร์ไฟฟ้า
<laughs> ค่ะ จริงเหรอไฟฟ้าเลยเหรอ
เออมันก็เป็นอาจจะเป็นอีกลุคเออไฟฟ้า
มันมันแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเลย
โอ้ใช่อย่างนั้นเลย
นี่จริงปะเนี่ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องมีโอกาสเนาะ
คนรุ่นนี้ไม่ได้เห็น
โอ้โหเสียดายแต่ว่าอะย้อนมาที่บอกว่าอ่ะอันนี้คือตอนสมัยมัธยมแต่ว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมาตอนมหาวิทยาลัยแล้ว
ใช่
แหม่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อ
แต่ก่อนที่จะให้เล่นละครเนี่ยก็ให้เป็นผู้ประกาศรายการก่อนต่อไปเป็นข่าวเด็ดภาคดึกค่ะแล้วก็นั่งรอจนรายการนั้นเสร็จและแล้วก็ส่งหนังสือนวนิยายเล่มหนึ่งให้อ่านเรื่องอะไรคะ
อ๋อ ก็คือ
คู่กรรม <laughs> ไม่แต่เขาเขาเขาหมั่นไส้อังศุมาลินจริงๆค่ะตอนนั้นพี่ไปเดินปากซอยก็โดนหยิก
คู่กรรม แล้ว แล้วเขาเรียกพี่พี่กวางว่าอะไร
ก็แบบหมั่นไส้นักสมน้ำหน้าเขาตายแล้วมาร้องไห้เขากับพี่อย่างเงี้ยนะ
คิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหม
ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับ เราไปฟังเรื่องราวของคุณกวางสมัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์กันต่อเลยครับ
ย้อนมาที่บอกว่าอ่ะอันนี้คือตอนสมัยมัธยมแต่ว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมาตอนมหาวิทยาลัยแล้ว
ใช่ เพราะว่าเวลาเราเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเอ่อก็จะโตขึ้น
ค่ะ อืม
เอ่อคนก็จะเป็นใครใครเอ่อคิดว่ามั่นใจในตัวเองอะไร แล้วก็
ค่ะ
ก็ไปทำสิ่งนั้นมันก็ต้องมีการสมัคร
อืม
อันนี้แต่ตัวเองเนี่ยขี้อายอย่างที่บอก ไอ้เพื่อนเพื่อนที่เป็นลีดก่อนเนี่ย
ค่ะ
คือลีดเนี่ยส่วนมากก็เป็นกันปีหนึ่งเข้าปีหนึ่งก็คนไหนหน้าตาดีๆ
อืมปีหนึ่งก็ต้องสมัคร
บุคลิกดีๆเนี่ยพี่ๆก็จะชวนให้ไปสมัครไอ้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า
ชวนอืม
จะสมัครมันเหมือนกับเรารู้สึกว่ามันโชว์เหมือนไป show off อ่ะคืออายเขาอะ
เหมือนเราต้องเสนอตัวเราเองอะไรอ๋อ
ต้องไปเสนอเออทำไมต้องเสนอคือที่ผ่านมาอยู่โรงเรียนเนี่ยใครจะให้เป็นอะไรต้องมา ชวนให้ไป
<laughs>
รำไปแสดงอะไรอย่างเงี้ยให้ไปสมัครไม่เอาไม่เอาไปเรื่อยๆ จนอยู่ปีสามอะค่ะ
ปีสาม
ค่ะคือคือแก่แหละแก่แล้วอะในมหาลัยนี่เขาต้องปีหนึ่งเป็นลีด
อุ้ย ค่ะ
ไปเป็นลีดตอนปีสามก็ใน งานฟุตบอลประเพณีปีสี่สิบสี่เนี่ยเป็นลีดที่อายุมากที่สุดอะ
อืมจริงเหรอ
คือจริงๆก็เป็นปีสามอะคนอื่นก็ปีหนึ่งปีสองอะ
<laughs>
แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้ไงหน้าอาจจะกลมกลืนก็ได้
ค่ะ นี
<laughs> พอพอ่กลมกลืนไปได้ เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นอีกประสบการณ์นะคะซึ่งการเป็นผู้นำเชียร์มหาวิทยาลัยมันไม่เหมือนลีดโรงเรียน
อืม
วิธีการการลีดมันก็จะเป็นอีกอีกบุคลิกหนึ่งเป็น
ค่ะ
ความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นการที่ สนามศุภชลาศัยนี่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ต้องต้อง
อืม
control กองเชียร์ให้ได้ มันไม่ใช่แค่ไปเต้นๆ
ค่ะ
นะคะมันต้องวิ่งต้องซ้อมหนักมาก ก็ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมระดับสถาบัน และเป็นงานฟุตบอลประเพณี
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปลีดให้รุ่นน้องเนี่ยหลายปีจนกระทั่งมายุคของพระองค์ภา
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นครูสอนท่านด้วยแล้วก็ลงกับท่านด้วยในในปีที่ตอนนั้นจบมาแล้วนะคะ
โอ้
เป็น
ค่ะ
เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วก็กลับไป
อืม แต่ว่าในตอนที่เป็นลีกก็คือยังไม่ได้เข้าวงการอย่างเต็มตัวใช่ไหมคะพี่กวาง
อืมใช่ยังไม่ยังไม่ได้เล่นละครแบบมาเป็นดาราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ก็มีลงหนังสือบ้างหนังสือเอ่อนิตยสารวัยรุ่นกุ๊กกิ๊กต่างๆนานา
อ่า ค่ะ เหมือนถ้ายุคนี้ก็เป็นแบบว่าเอ่อ คาวาอิอะไรแบบวัยรุ่นใช่ไหม
วิตาอี <laughs> สมัยก่อนก็จะมีวัยน่ารักวัยหวาน
<laughs> วัยน่ารักเออ
อันนี้อันนี้เป็นเพราะว่าไปถ่ายโฆษณา สินค้าหนึ่งนะคะผ้าอนามัยชนิดหนึ่งซึ่งซึ่งตอนนั้นก็เป็นผ้าอนามัยที่ทุกคนรู้จักเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม โด่งดังอืม
ก็จะพัดจะผู
ค่ะ
ก็มีคนเข้ามาเห็นแล้วก็ชวนไปแล้วเราก็คิดว่าเออเป็นประสบการณ์คุณแม่ก็ให้ แล้วก็มาเล่นหนัง
อืม
ของคุณพรพจน์กนิษฐเสน
ค่ะ
เรื่องแรกในชีวิตเลยตอนนั้นเรียนอยู่ ปีสองเรื่องเฮงได้เฮงดีรักนี้คู่กับพี่หนุ่ยอัมพลท่านี้ปิดเทอมพอดีถ่ายสิบกว่าวันนะคะก็เลยประสบการณ์ก็ก็เลยเล่น
อืม โอเคอยู่ปิดเทอมเนาะ
ใช่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยแข็งตกใจยังทำไม่เป็นเลยค้อนยังไม่เป็นเลย
อืม
<laughs> จำได้ว่าค้อนไม่ได้ค้อนอยู่นั่นนะค้อนไม่ได้
<laughs> อืม
ตกใจก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ดูพวกนั้นสิท่าทางบ้องบ้องทั้งนั้นเลยอะ นะ
ว้าว ว้าว
แมว รู้สึกว่าจะมีคนตามเรามาน่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหันไป ใครรู้จักมะ ก็คนที่เราว่าบ้องเมื่อตะกี้เนี่ย อืม ประเภทหุ่นให้แต่ใจไม่ถึงนะ ดูสิ
ก็ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ก็แค่นั้นแล้วผู้ใหญ่ก็บอกให้เซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอไม่
อืม
นะคะขอปฏิเสธแล้วก็เรียนหนังสือจนจบ
โอ้
คือไม่ได้คิดอยากเป็นดาราเลยค่ะคือคือคือเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการเรียนหนังสือกับกับหน้าที่ในการเป็นนักเรียนนักศึกษามากกว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็อยากจะเรียนต่อด้วยปริญญาโท
ตอนนั้นอ๋ออยากเรียนต่อเลยแต่เห็นว่าจริงๆก่อนที่จะมาเริ่มแบบแสดงเป็นดาราเนี่ยเกือบจะไปเป็นนักข่าว นักข่าวนี่คือยังไงหนูงงมากเลยว่ามันมาไม่ดูยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนาะยังไงคะ
อ๋อ คือคือ <laughs> เออ นะ ก็ตอนเรียนจบอะค่ะแล้วจะให้มาเล่นละครช่องเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะให้เล่นละครเนี่ยก็ให้เป็นผู้ประกาศรายการก่อน
อ๋อ
นะคะประกาศรายการเอ่อต่อไป เป็นรายการอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเป็นข่าวเด็ดภาคดึกค่ะแล้วก็นั่งรอจนรายการนั้นเสร็จก็ออกมาประกาศสดๆสดๆตลอดเลยในขณะเดียวกันผู้ใหญ่ก็คงเห็นว่าก็เล่นละครก็ได้
อ๋อ แล้วก็ ได้อ๋อ
ก็จะเป็นอะไรก็ก็เลยบอกท่านไปตรงๆว่าก็เล่นละครละกันค่ะและและแต่ในใจตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าจะเล่นละครไปยาวๆก็เซ็นไปสองปี
ค่ะ อืม ค่ะ
และแล้วก็ส่งหนังสือนวนิยายเล่มหนึ่งให้อ่านอ่ะ
โอ้ นี่ก็
เอาไปอ่าน พี่จะให้เล่นเรื่องนี้แหละ
นี่นั่นก็คือ
เรื่องอะไรคะ คู่กรรม <laughs> คู่กรรมตกใจมาก
คู่กรรม นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้นี้เราแอบเห็นนี่ไง
จริงๆมันเป็นหนังสือหนาๆอันนี้เป็นหนังสือเฉพาะกิจค่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าไม่ใช่หนังสือเล่มนี้แต่ว่านี่ โอ้นี่คือละคร
ก็ ค่ะค่ะเรื่องแรกคือคู่กรรมแล้วก็ตอนนั้นเราไปดูหนังชอบชอบอังศุมาลิน
อื
เอ๊ะเราจะได้เล่นเป็นอังศุมาลินก็ตื่นเต้นพอบอกว่าเล่นกับพี่เบิร์ดอ่ะ
ม โอ้
หัวใจพองมากเลย
พี่เบิร์ด
ในใจนะ
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นก็คือเก็บความรู้สึกเอาไว้
พี่เบิร์ด
แล้วก็
อ๋อเหรอคะพี่เบิร์ด จริงๆแล้วเป็นคนไม่ชอบอ่านนิยายเลย
กลับบ้านไปวันนั้นอ่าน
พี่เนี่ยเพราะว่าถูกบังคับให้อ่านหนังสือนอกเวลานะตอนเด็กๆอ่ะไม่ไม่ชอบอ่านนิยายกลับบ้านเลยต้องไปอ่านนิยายเรื่องคู่กรรมของคุณทือมยันตี
ค่ะ อ ม
ซึ่งสนุกมากอ่านไปสามรอบ
สามรอบจบ
ก่อนก่อนถ่ายถ่ายถ่ายทำ
โอ้โห
การถ่ายทำและการถ่ายทำก็ได้เริ่มขึ้น
นี่ และนี่ก็คือที่มาของคู่กรรมฟีเวอร์เห็นว่าละครถ่ายนานมากเรื่องคู่กรรม
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนแปดเดือนแต่ว่าในระหว่างแปดเดือนเนี่ยบทบาทที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันยากที่สุดเหนื่อยสุดๆในละครเรื่องคู่กรรมมีไหมคะพี่กวาง
จริงๆมันก็เหนื่อยหลาย
น้อง
ช่วงตอนมากเลยอะค่ะมันเหนื่อยกันไปคนละแบบแต่ที่หินที่สุดที่ตัวเองกังวลที่สุดคือฉากโกโบริตาย เพราะว่าต้องท่อง dialogue แปดหน้ากระดาษ
โอ้โห
พูดคนพูดคนเดียวแปดหน้ากระดาษ
แปดหน้ากระดาษ แปดหน้ากระดาษ เอ สี่ตัวหนังสือใหญ่ไหมคะ
เอ สี่ ตัวหนังสือปกติเหมือนเท่าพิมพ์พิมพ์บทนั่นแหละอย่างนี้แหละตัวหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ
พิมพ์ปกติ แปดหน้ากระดาษแล้วไม่มีคัด
ใช่ ไม่มีคัด
แล้วทำยังไงอ่ะ
พี่ท่องอยู่หลายวันมาก
จริงเหรอ
เพราะว่าพี่เบิร์ดก็จะเออพอพี่พูดโกโบริฉันจะจำได้ไหมเออฮิเดโกะแล้ววันนั้นฉันก็ไปเออฮิเดโกะเขาก็จะพูดอยู่อย่างนี้แต่เราก็จะต้องจำว่าเขาเออครั้งที่หนึ่งเอออืมครั้งที่สองเออฉันรักเธอครั้งที่สามแล้วพี่ก็พูดอีกแปดห้าบรรทัดคืออย่างเงี้ยหรือว่ากำลังยกตัวเขาขึ้นจำคิวด้วย
เราก็เออ โอ้โห ค่ะ
อ้าวหมอเดินมาหมอโยชิ
แล้วค่อยพูดตรงนี้เออ
พี่ตาบรรยายวันนั้นเดินมาพูดกับหมอหนึ่งประโยคหันมาพูดกับโกโบริต่ออย่างเงี้ยทั้งหมดแปดหน้ากระดาษ
ก็เหมือนเป็นความทุ่มเทความตั้งใจแบบสุดๆแล้วมันก็ประสบความสำเร็จที่ทำให้ทุกคนหลงรักอังศุมาลิน
ค่ะ หลงเกลียดนะตอนนั้นนะเขาเกลียดอังศุมาลินกันนะ
ไม่หมายถึงว่าหลงรักในบทบาทที่เล่นแบบว่าได้ถึงอารมณ์มากๆอืม
ค่ะ ไม่เขาเกลียดอังศุมาลินแต่เขารักกมลชนก ไม่แต่เขาเขาเขาหมั่นไส้อังศุมาลินจริงๆค่ะตอนนั้นพี่ไปเดินปากซอยก็โดนหยิก
แล้วเขาเรียกพี่พี่กวางว่าอะไร
ก็ว่าหมั่นไส้นะสมน้ำหน้าเขาตายแล้วมาร้องไห้เขาอย่างเงี้ยนะมีผู้หญิงคนนึงอ่ะอยากเล่นตัวดีนักนี่โอ้อินมากเลยแบบโอ้อันนี้ตัวจริงนะคะกมลชนกค่ะไม่ใช่อังศุมาลินอันนั้นเล่นไปตามบทค่ะอะไรเงี้ยคือคือก็อารมณ์แบบคนหมั่นไส้จริงๆนะคะตอนนั้นนะคนหมั่นไส้อังศุมาลินเพราะคนรักพี่เบิร์ดมาก
เรา อืม อืมก็สงสาร
แต่ในที่สุดทุกคนก็เข้าใจว่า กมลชนกเป็นเป็นอีกแบบนึง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อังศุมาลินนั่นคือบทบาทที่ได้รับเนาะ
เออไม่ แต่ตอนนั้นตอนนั้นก็คนชอบชอบละครชอบตัวละครมากค่ะ
ค่ะ อืม หลังจากที่ละครเรื่องนี้ on air ไปแล้วก็จนจบแล้วก็เห็นว่าโอ้โหเป็นเป็นละครที่ทำให้ทุกคนรู้จักพี่กวางกมลชนกมากขึ้นเป็นสุดๆเดินสายโชว์ตัวเหมือนเดี๋ยวนี้ดาราเขาออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้เป็นเหมือนกันไหมคะพี่กวาง
เป็นเป็นค่ะ
ทุกวันเยอะแบบว่า
มากวันหนึ่งก็ไปหลายแห่งทั่วประเทศขึ้นเหนือล่องใต้อีสาน
เจอแฟนๆ
สัมผัส ใช่
เยอะ
ตลอดเวลา
เห็นบอกว่าเดินในห้างไม่ได้ถึงขนาดรปภต้องขออนุญาตนะครับคุณกมลชนกช่วยออกจากห้างเพราะว่าตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดแล้วนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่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 
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังกันครับ
โอ้ยน้องกวางชอบอันไหนมาเลยเดี๋ยวพี่ลดให้อย่างงี้
อืม
โอ้สวยนะคะแป๊บเดียวค่ะประมาณห้านาทีน้องกวางคุณแม่คะช่วยพาน้องกวางออกจากร้านนะคะร้านจะพังแล้วสักพักหนึ่งก็มีรปภมาเป่านกหวีดแล้วก็เอาตัวพี่
พี่กวางออกไป
วิ่งหนีไป
แล้ววันนี้มีแฟนคลับพี่กวางมาด้วยเหรอคะอุ้ยตายแล้วน้องหนูหนูมาหนูติดตามพี่กวางแต่เรื่องไหนลูกนี่คือเป็น
ว้าย อ๋อขอบคุณค่ะ
อาหารที่เหมือนบอกว่ามันมีมีแฟนแฟน
โอ้โห อ๋ออ๋อใช่ใช่อันนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบยำปลาดุกฟู
คนไหนที่เล่นบ่อยที่สุดพี่กวาง
คนที่ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันน่ะ <laughs> รู้จักไหม
ว้าย นี่ไงนี่ไงเนี่ยโอ้โหอันนี้จะมีความขลังมากเลย
คิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหม
ช่วงที่แล้วได้ฟังหลากหลายเรื่องราวแล้ว แต่จริงหรือไม่ที่คุณกวางถูกรปภเชิญออกจากห้าง เราไปฟังกันดีกว่าครับ
เห็นบอกว่าเดินในห้างไม่ได้ถึงขนาดรปภต้องขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
คุณกมลชนกช่วยออกจากห้างเพราะว่า
ใช่
ตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดแล้วนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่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 
มัน
มาบุญครองสมัยนั้นมาบุญครองเขาฮิตมาก
รอรอแล้วเขาทำ
ก็ไปกับคุณแม่ก็คนก็เจอก็
ค่ะ
อังศุมาลินมามามาร้านนี้แล้วก็วิ่งเข้าไปโอ้ยร้านนี้มีขายเครื่องประดับ
เออแล้วก็เข้าไปดูเออ
ตุ้มหูอะไรเราก็ชอบโอ้เข้าไปดูโอ้ยน้องกวางชอบอันไหนมาเลยเดี๋ยวพี่ลดให้อย่างงี้โอ้สวยนะคะ
อืม
แป๊บเดียวค่ะประมาณห้านาที หันไปเนี่ยข้างหน้าหน้าหน้าร้านเนี่ยคนเป็นสิบสิบเลย
ค่ะ
สักแป๊บหนึ่งก็เป็นหลายสิบเลย
โอ้โห
แล้วก็เริ่มทะลักเข้ามาในร้านฮูฮูกันแล้วแบบอังศุมาลินอังศุมาลินฮิเดโกะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดันไอ้เนี่ยเป็นตู้นะก็เบี้ยวไปบื้อไปเบี้ยวมาไอ้ไอ้เครื่องประดับของเขาสวยๆเนี่ยก็เริ่ม
แล้ว ใกล้ใกล้จะพังร้านนะ
เราก็โดนเบียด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 เข้าไปชิดถึงเคาน์เตอร์ข้างใน
อืม
จนเจ้าของร้านน้องกวางคุณแม่คะช่วยพาน้องกวางออกจากร้านนะคะร้านจะพังแล้วสักพักหนึ่งก็มีรปภมาเป่านกหวีดแล้วก็เอาตัวพี่
พี่กวางออกไป
วิ่งหนีไปแล้วคนสมัยนั้นไม่มีมือถือนะคะก็จะมีกล้องไปเอากล้องกันมา
ค่ะ อืม
อ่าร้านทงร้านทองอะไรแถวนั้นนะก็จะมีร้านทอง
อืม
ก็จะเอากล้องมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มไม่ไหวแล้วเพราะร้านเขาจะพังไงก็เบียดเบียดเข้าไปอะไรล้มไปหมดเลย
อืม โห
ก็วิ่งออกไปก็ไปขึ้นลิฟต์พอกดลิฟต์ปุ๊บคนในลิฟต์ก็ได้ยินเสียงฮือแบบเขาอยู่กันเต็มเลยเขาก็ อังศุมาลินเขาก็วิ่งออกมาแล้วเขาก็พาพากวางอะวิ่งหนี ขึ้นบันไดหนีไฟลงบันไดหนีไฟไปไปที่จอดรถ
โอ้โห นี่คือ
ก็มีคนวิ่งตามไปบันไดหนีไฟ เออมันเป็นอะไรแบบนี้จริงๆอะไม่ได้หนี
คือจริงๆก็ไม่ได้เชิงหนีแต่ว่าด้วยความที่มันเยอะมากๆจนถึงขนาดว่าออกไม่ได้
ไม่ได้หนีเขาเชิญออกไป <laughs> เขาบอกให้กลับไปเถอะคือคือคือยามาควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ค่ะพอเวลาคนเข้ามาใกล้ๆมากๆเนี่ยก็เริ่มผลักกันเดี๋ยวมันก็กระทบกระทั่งกันแล้วก็เขาก็จะมาดึงมาทึงมาดึงตุ้มหูเรามาเอาอยากเอานู่นเอานี่ในตัวเราเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้เดินห้างไปนาน
อืม
แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่พยายามทำตัวธรรมดานะคะ
แล้ววันนี้มีแฟนคลับพี่กวางมาด้วยเหรอคะอุ้ยตายแล้วน้องหนูหนูมาหนูติดตามพี่กวางแต่เรื่องไหนลูก
ว้าย อำละ
<laughs> น้องทีมงานนี่คือเป็น
โอ้ขอบคุณค่ะ
อาหารที่เหมือนบอกว่ามันมีมีแฟนแฟน
โอ้โห อ๋ออ๋อใช่ใช่อันนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบยำปลาดุกฟูแล้วก็มีมีค่ะแฟนคลับเอาไปให้ที่กองถ่าย
ยำปลาดุกฟู ชิมนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวสิ้ทีมงานบอกว่าเตรียมมาขอให้พี่กวางลองชิมดู
ได ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
โอ้โหปลาดุกฟูเนาะทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู
ได้แล้ว ชอบ่อยู่ค่ะต้องอร่อยด้วยนะเนี่ย
เนาะเราก็ชอบเหมือนกันส่ง
ให้พี่ทานจริงอะเนี่ย
ทานจริงทานจริงให้ชิมเขาไม่ได้บอกให้พี่กวางชิมมันหนูให้พี่กวางชิมเอง
อืม อร่อยนะแต่เดี๋ยว
ได้อยู่ไหมพี่กวาง
เดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านนะอันเนี้ยห่อกลับบ้าน
<laughs> นี่นะคะแล้วก็โอ้โหสนุกเนาะเราได้ฟังว่าสมัยก่อนเวลาที่เข้ามาในวงการจน
สมัยก่อน
จนมาถึงตอนนี้
โอ้ดูเก่ามาก
เราเราพูดถึงคนที่อยู่ใกล้ๆกับพี่กวางแล้วก็ประสบความสำเร็จให้กับแบบว่าในยุคนั้นพร้อมๆกันก็คือพระเอกอยากพูดถึงพระเอกที่แบบประกบคู่กับพี่กวางนิดนึงอ่ะอันนี้พี่บินใช่ไหมคะ
พระเอกอ๋อ อันนี้พี่ท็อปนะคะบินบรรลือฤทธิ์
อืม
เล่นหลายเรื่องอยู่
ค่ะ
เล่นเล่นเรื่องแรกคนเหนือดวงพร้อมๆกับพี่เบิร์ดนี่แหละคู่กรรมคือเปิดกล้องคู่กรรมเนี่ยคู่กรรมถ่ายแปดเดือนระหว่างนั้นเนี่ยไปเล่นเรื่องคนเหนือดวง
ค่ะ
คู่กับพี่ท็อปแล้วก็มีคุณเอชุติมานยนาเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งในเรื่องนี่คือนางเอกใหม่เอเขาเป็นนางงามแล้วเขาก็มาเป็นนางเอกก่อนนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ประกบกันพระเอกเนี่ยเป็นฝาแฝดแต่นี่เมืองโพเพคืออีกเรื่องหนึ่งหลังจากนั้น พอเล่นเล่นเรื่องนั้นแล้วก็เล่นทูตมรณะคู่กับพี่จอนนี่แอนโทเน่ นะคะ
พี่จอนนี่พี่พี่จอนนี่เดี๋ยวก่อนนะ
ซึ่งเรื่องนั้นก็เป็นบู๊อันนั้นเล่นนิดเดียวเล่นไม่มาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็อันนี้
นี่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 
อ่าอันนี้พอหลังจากเมืองโพเพเอ้ยหลังจากทูตมรณะก็จบคู่กรรมก็มาเป็นกะลาก้นครัวแม่ครัวตัวดำเนี่ยทาตัวดำทั้งตัวเลย
นี่เนี่ยมีหลายคนมากเลยนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโก้นฤเบศเนี่ยนะนี่นี่ก่อน
นี่นี่
อันนี้มณีร้าวคือหลังจากคู่กรรมเนี่ยก็มามณีร้าวเป็นเรื่องที่ต่อจากคู่กรรม
ค่ะ
โก้นฤเบศเขาดังจากเวลาในขวดแก้ว
อ๋อค่ะ
หนัง ก็เลย
ดึงพี่โก้มา
ดึงพี่โก้มาเป็นพระเอกเรื่องแรก กับกับนางเอกคนนี้
ประกบกับ นี่
ส่งพระเอกส่งพระเอก
ประกบกับพี่กวาง <laughs> เป็นเหมือนสมัย
พระเอกเรื่องแรก
เป็นเหมือนแบบถ้าสมัยนี้เขาจะเรียกว่าเป็นดันดันดันอ่า
ดันดันดันใช่ใช่แล้ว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 ดันคนนี้ด้วยเดี๋ยวอันนี้คุณวิลลี่เรื่องแรกเหมือนกันใหม่แกะกล่องมาจากต่างประเทศ
อืม หมายถึงตอนที่พี่วิลลี่เข้ามาแล้วก็เล่นเรื่องแรก
เรื่องแรกกับกวาง
โอ้โห
เรือนแรมนี่ของกันตนาจำได้เป็นผีได้เป็นผีต้องไปดูรูปที่เป็นผีชุดชุดจงกระเบนนะคะ
นี่ ค่ะ
ตอนนั้นออกเทป ออกเทปอยู่อยู่แกรมมี่ ออกเทปด้วยแล้วก็เล่นละคร
อืม ยังมีอีกนะคุณผู้ชมเขาบอก
คุณสันติสุข
มีอ่ะคุณสันติสุขมี
ละครเล่เล่นละครเล่ค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็คุณลิขิตเอกมงคล
ค่ะ คุณบดินทร์ดุกคุณลิขิตเอกมงคลนี้เล่นยอดตำรวจหญิงพี่แดกลิขิตนะคะแล้วก็
ค่ะ
คุณเบิร์ตพิทยาณระนองพี่ตัวก็เคยเล่นด้วยกันสรัญยูพี่ตัวสรัญยู
อืม ค่ะ
ก็เยอะอ่ะพี่แซมยุรนันท์พี่แซมนี่ก็เคยเล่นเรื่องสั้นให้ช่องเจ็ดรู้สึกจะเป็นเรื่องสั้นปากกาทอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหหลายคนมากเลยมีทั้งแบบว่า
ก็หมดอะหมดทั้งวงการแหละ
คนไหนที่เล่นบ่อยที่สุดพี่กวาง
คนที่ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันน่ะ
ว้า
<laughs> รู้จักไหม
ย นี่ไงนี่ไงเนี่ยโอ้โหอันนี้จะมีความขลังมากเลยเพราะว่า
<laughs> คนนี้เนี่ยเล่นทีหลังเลยนะคะคือหลังจากที่กวางอยู่วงการมาเป็นสิบปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปีสามแปด กวางเข้าวงการเอ่อ กวางเข้าวงการสามสองที่เล่นที่เล่นละครเรื่องคู่กรรมนะคะ
สาม สามสอง ค่ะ
สามสองแต่ถ้านับจากถ่ายโฆษณาถ่ายแบบมาเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีสองเก้าอะไรเงี้ยแล้วนี่เล่นกับเขาสามแปด
อ่ะ อ่ะ
สามเก้าประมาณนั้นคือญาติกา
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากคนอยากให้เล่นด้วยกันอีก
อืม โอ้โหเด็ก
ก็เลยเล่นด้วยกันอีกหลายเรื่องเลย
โอ้โห คือจะพูดถึงพระเอกคนนี้เนี่ยขออนุญาตเก็บไว้วันพรุ่งนี้พี่กวางเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่สั้นๆน่าจะยาวนิดนึงเนาะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจากพระเอกในจอตอนนั้นกลายมาเป็นพระเอกนอกจอได้ยังไงเอาชนะใจพี่กวางยังไงติดตามนะคะวันนี้โอ้โหขอบคุณพี่กวางมาก
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณด้วยนะคะสถานที่สวยๆของเราในวันนี้ค่ะกับ Portobello นั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคิดถึงกันไหมสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดถึงกันไหม
สร้างบ้านไปจนเสร็จแล้ว ถ้าไม่เลิกก็ไม่แต่ง ไม่ต้องดูเลิกก็จะเลิกกัน
ค่ะ โอ้เลือก เออ
แต่เมื่อรับละครไปแล้วเนี่ย ผู้จัดถามทุกวันท้องยังอย่าท้องนะ <laughs> ท้องหรือเปล่า วันข้างหน้าไม่แน่ พอลูกโตขึ้นไปอาจจะแบบรีบติดต่อกวางกวางอยากเล่นทุกเรื่องเลย อยากเล่นทุกวันเลย ถ้าฟ้าลิขิตให้กวางจะได้เล่นละครอีกนะคะกวางเกิดจากช่องเจ็ดนะ
อืม
กวางก็อยากกลับมาเล่นที่ช่องเจ็ด
คิดถึงกันไหม